สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะขึ้นถ้ำนาคาที่บึงกาฬนะคะ เราก็ได้พักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะ ใกล้ๆกัน เพราะว่าเราไม่มีตั๋วนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องมาแต่เช้า นี่คือ ทรัพยากรของเรานะคะ อาหาร เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้านะคะ ก็กองกระจัดกระจายอยู่ นี่คือทางจะขึ้นไปข้างบนนะคะ อินนาคาเฟ่ อินนาคาเฟ่ ในวันนี้เราก็ขึ้นมาแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีตั๋ว เรามาถึงนี่ประมาณ6โมงกว่า เขาจะเปิดทำการ7โมงเช้านะคะ คนที่มีตั๋วแล้วมาตอนไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าคนที่ไม่มีตั๋วต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อมารอซื้อตั๋วนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ พร้อมกับกรุ๊ปอื่นๆนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นมาที่ถ้ำนาคานะคะ
หนึ่ง
เดินขึ้น
0.1
เขาค่ะ เพราะว่าอยากจะมาตั้งนานแล้ว อุ๊ย ตัวเอง
อุ๊ยอุ๊ยแซงแล้วแซงแล้ว
เดินไป เออนะคะคือจุดเริ่มต้นของเราจุดหมายแรกเราคือถ้ำนาคานะคะถ้าหนูโทร1669เขาจะขึ้นไปรับไหมคะ
Checkpoint
ก็ให้พี่ไกด์เขาประเมินอาการก่อนใช่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เขาก็อาจจะทิ้งของไว้
อ๋อ อ๋อ ใส่ finger ก็ได้
ก็ต้องเดินขึ้นเหมือนเรา
ทำไม1,200 เมตร
สบายสบาย อันนั้นอะไรอะคะ
อ๋อ1,200 เมตร
บางทีอยู่ใน คนเยอะๆต้องจำพี่ไกด์ด้วยนะ
พี่ไกด์ชื่ออะไรนะคะ
แต้มค่ะ
ชื่อแต้ม
ใช่ค่ะ
เหมาะกันกับแปมเลย
ค่ะพอดี
ขอนำภาพนะคะทุกๆช็อตนะคะที่ ได้ขึ้นถ้ำนาคานะคะ เพื่ออยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะเพื่อนๆค่ะ อยากจะนำภาพเหล่านี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันจริงๆนะคะ ใครที่คิดจะขึ้นก็นะคะ ดูได้เลยนะคะ ว่าลำบากขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็นั่งพักเหนื่อยนะคะ แบบหายใจไม่ทั่วท้องนะคะ คนอ้วนขึ้นสูงนะคะ
ทำไมเยอะจัง
มาจากคน
8ที่แรกแต่นึกว่าพี่เข้ามา4 คนน้อง
อันนี้จอง 5มา4
ก็เลยไม่ได้วิ่งไปซื้อเพิ่มให้ไงก็เลย
ฝากคนหนึ่งไปไว้ด้วยแม่ได้ไหม
ได้
เป็นคุณละกัน
<laughs> มาจะส่งโมหรือเหมียวขึ้นไป ไปเลยค่ะ ขึ้นต่อ ไปขึ้นค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ไป
พักก่อน
โอเค เรามีทั้งหมด 8 คนนะคะที่
พี่แตมมาพัดให้ด้วย
อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ แล้วก็มีไกด์คนเดียวกันนะคะ อันนี้คือ
เดี๋ยวแทง
จุด
งอนค่ะ
หงอนใช่ไหม
งอนนาคางอนปู่
เป็น จุดแรกที่ค้นพบ เอ้ยจุดสุดท้ายที่ค้นพบ
เป็นจุดสุดท้าย แต่ว่ามันจะถึงก่อน
ถึงก่อน
แบบเหนื่อยมากขึ้นมาสูงมาก คิดว่าคงจะขึ้นไปไม่ได้อีกแล้วนะคะ ขนาดน้องเหมียว นะคะ ยังหนุ่มยังแน่น เขาก็แบบเหงื่อแตกมาก แล้วก็เหนื่อยมากด้วยนะคะ
พี่แกบอกว่าขอพลัง
ขอพลังเนาะขอพลัง ที่ขอพรเราอยู่ หารักษาประตูเมืองค่ะสองฝั่ง ค่ะทางซ้ายมือทางขวามือเป็นเสียนนะคะเป็นเสียนบริวารทั้งนั้น
อ๋อ ทั้งสองอยู่ใกล้กันเลยนะเนี่ย
ค่ะอยู่ใกล้กันเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะขอพรก่อนนะ
พอขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ความสวยงาม สุดจะบรรยายนะคะ เพราะว่าสวยงามมากๆจริงๆค่ะ
เดินเลยค่ะ
เดินต่อเลยนะเดินต่อเลย
เห็นเลยเนาะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยนะคะ
เข้าไปเลยค่ะ
ฝนตกก็จะเป็นโคลนนิดๆทางนู้น มันถึงกันใกล้ๆค่ะไม่ หารักษาประตูเมืองค่ะสองฝั่ง ค่ะทางซ้ายมือทางขวามือเป็นเสียนนะคะเป็นเสียน
อันนี้คือ
เดี๋ยวแทง
จุด
งอนค่ะ
หงอนใช่ไหม
งอนนาคางอนปู่
เป็น จุดแรกที่ค้นพบ เอ้ยจุดสุดท้ายที่ค้นพบ
เป็นจุดสุดท้าย แต่ว่ามันจะถึงก่อน
ถึงก่อน ไปไหม พี่แกบอกว่าขอพลัง
ขอพลังเนาะขอพลัง ที่ขอพรเรา
เดินเลยค่ะ
เดินต่อเลยนะเดินต่อเลย
เห็นเลยเนาะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยนะคะ
เข้าไปเลยค่ะ
ฝนตกก็จะเป็นโคลนนิดๆทางนู้น มันถึงกันใกล้ๆค่ะไม่
อืม
ถึงกันแค่ระยะ
อย่าทิ้งน้ำหนักเยอะนะ
ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะธรรมชาติมันจะมีใบไม้เขียว
เออมันสวย
แต่ถ้ามาหน้าร้อนก็จะเห็นแค่โขดหินนะคะโขดหินเป็นร้อนแต่ก็สวยต่างกันนะสวยไปคนละแบบ
อืม
เราก็ขึ้น
ใกล้ชิดแล้วนะ
ทำไมสวยจังเลย
บันได นะคะมาอีกขั้นหนึ่งของความสูงแล้วนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ
เอาไปเอามาพี่แต้มเลยมาได้อยู่แต่กับเราไม่ได้ไปอยู่กับคนอื่นเลย
ไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้โอเค
เดี๋ยว นะคะหนึ่งสองเอาใหม่แต่ยังไม่ได้กดเมื่อกี้หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อันนั้นคือ จุดทดสอบมั้ง
ค่ะจุดวัดใจจุดทดสอบท่องเที่ยว
จุดวัดใจใช่ไหม
อันนี้จะเป็นหินนะคะทางซ้ายมือนะคะหินเกล็ด จะเริ่มเป็นเกล็ดค่ะเริ่มเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
อืม
ทางซ้ายมือเรา ส่วนทางโน้นจะเป็นทางแยกไปน้ำตกนะคะน้ำตกตาดวิมานทิพย์
อ๋อ อ๋อที่บอกว่าให้ไปน้ำตกได้ อันนี้คือเราไปได้แต่ว่า
ไปได้ค่ะแค่ผ่าลงค่ะไปไหว้ปู่ก่อน
อ๋อ โอเค
แต่ว่าถ้าวันไหนฝนไม่ตกมันก็เป็นแค่น้ำขังค่ะมันจะไม่ใช่หิน
ค่ะ อ๋อ
น้ำขังเป็นแอ่ง
ตรงนี้เริ่มเป็นเกล็ดเนาะ
ค่ะเป็นเกล็ดเลยค่ะ จะเป็นเกล็ดขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ รูปได้นะ
ไม่อยากตามเพื่อนให้ทันด้วยนะ ไป
เอาบ้องเข้าไปแล้วใช่ไหมไม่ต้องเร่งมากก็ได้ค่ะเราไปแบบสม่ำเสมอ เพราะว่าเราจะต้องเจอบันไดอีกชุดสองชุดสาม
ไปโอเค
ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเยอะให้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่ง
เดี๋ยว
มัน24นะเขาก็
เอาน้ำ
10 กว่า16แล้ว
เติมน้ำไหม
ไม่รู้ไง
ขอโทษค่ะพี่
ไม่ยืน
ขอได้
ไปนั่งก่อนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปได้เลย
ใกล้มาก
ช่วงที่สอง จิบน้ำก่อนจิบสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
กำแพงเมืองบางบท
เอาไปดิ
ไปได้ค่ะ ไปได้ ทีละหน่อย
อุ้ยตอนเขาถ่ายรูปกันเหรอหรือว่า
อ๋อ
ถ่าย
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปใครจะถ่ายรูปไปรอเลยครับ
เลื่อนเลื่อนไปเรื่อย
เอาไปรอด้วยกันเลยไป
ถ่ายรูปไหม
ครับไปพักนู้น
ถ่าย
เพราะเราก็ยืนพักไปด้วย
ระวังลื่น